คือเดียพยายามสอนให้ไม่ต้องใส่เปอร์นอน เพื่อที่เขาจะต้องแบบถ้าเขาปวดฉี่เขาจะต้องตื่นมาแล้วบอกแม่ว่าปวดฉี่จะได้พาไปฉี่แต่ตอนนี้คือในการฝึกเขาอะเดียปลุกเขาอย่างเดียวเลยอันนี้คือควรหรือไม่ควรนะคะ
ค่ะ คือจริงๆเนี่ยเรื่องของการเลิกผ้าอ้อมตอนกลางคืนมันเกี่ยวกับฮอร์โมนของเด็ก ดังนั้นเราไม่สามารถไป train เขาได้ ก็คือกลางคืนถ้าเกิดว่าเด็กยังไม่มีความพร้อม เราก็คือควรจะใส่ diaper ให้เขานอนได้ยาวตลอดทั้งคืนค่ะ
โอเคก็คือให้เขานอน
นอน
สำคัญกว่าที่จะฝึกให้เขามาฉี่
เรื่องของการเลิกผ้าอ้อมฝึกกลางวันได้แต่ว่าตอนกลางคืนมันจะเกี่ยวกับฮอร์โมน
ค่ะ โอเค
เราไปแก้ฮอร์โมนลูกไม่ได้ ดังนั้นเด็กส่วนใหญ่ก็ประมาณ 4-5 ขวบ ตรงนี้ก็คือจะสามารถนอนกลางคืนได้ยาวตลอดทั้งคืน หรือ คุณลิเดียอาจจะต้องลองสังเกตดูว่า เวลาเราใส่ผ้าอ้อมให้ลูกเนี่ยค่ะ ตอนตื่นเขาตื่นนอนตอนเช้ามันเปียกไหม ถ้าเกิดว่าเปียก จับดูอุ่นไหม เพราะว่าบางทีเด็กเขาอาจจะนอนได้ยาวโดยที่ไม่ฉี่ตลอดทั้งคืน แต่เขาเพิ่งมาฉี่ตอนใกล้ๆเช้าก็มี
ตอน 6 โมงอะไรอย่างงี้เนาะ